ครับสวัสดีครับแม่วะเซอร์วิสนะครับวันนี้มาติดตั้ง ชุดโซล่าเซลล์นานๆให้ลูกค้าระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับอันนี้เป็นแบตสองลูกนะครับ แบตใหม่อีกลูกหนึ่งเป็นแบตของลูกค้านะครับ ต่ออนุกรมเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ กินมิเตอร์ก็เป็นระบบไอ้นี่นะครับ Modify Wave นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มีเบรกเกอร์อะไรให้พร้อมนะครับ จำสายให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ เดินส่งเดินส่งเดินสายนะครับ ปลั๊กไฟให้สองจุดนะครับเนี่ยครับปลั๊กเสียบแล้วก็ปลั๊กเปิดไฟนู่นๆนะครับ สองจุดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ อ่าได้สองจุดนะครับตรงนี้เป็น ด้านหลังห้องครัวนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นปลั๊กไฟเปิดปิดเหมือนกันนะครับตรงนี้ครับ อีกหนึ่งก็จะเป็นอ่า อ่าครับนี่ครับอีกจุดหนึ่งก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้ครับ เป็นแผง สามสิบหกโวลต์ นะครับ สามร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะครับแผงใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ครับใช้ ตามทุ่งนาบ้านสวนได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟก็เปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปลั๊กเปิดปิดไฟนะครับ เปิดปิด ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้เลยนะครับนี่ครับ จะใช้ไฟ ตรงนี้ก็ได้นะครับ หุงข้งหุงข้าวต้มกากชากาแฟก็ได้นะครับ เอ่อก็คือซักผ้าอะไรประมาณนี้ครับเนาะ นี่ครับชุด ยี่สิบสี่โวลต์นะครับแผงใหญ่นะครับ อ๋อแม่วะเซอร์วิสนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับขอบคุณมากครับ